สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมบิวเพชรยนต์นะครับวันนี้มีรถ D-Max สวยๆนะครับให้รับชมกันนะครับเป็น D-Max สี่ประตูนะครับยกสูงนะฮะอ่าแต่งล้อมาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่านะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับคันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้รถบ้านนะฮะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะครับแจ่มจัดแค่ไหนนะครับทั้งภายในและภายนอกนะฮะอ่าใครชอบรถที่แบบว่า ยกสูงและแต่งๆมาหน่อยนะฮะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับราคาถูกด้วยนะฮะเป็น D-Max นะครับปีสิบสองนะฮะเป็นเกียร์กระปุกนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับเป็นปีสิบสอง สองจุดห้า ตัว Z นะครับคันนี้นะฮะเป็น D-Max สองจุดห้า นะฮะเป็นรุ่นสุดท้ายของ สองจุดห้า แล้วนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะอ่ารุ่น สองจุดห้า ไม่มีแล้วนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวไปชมนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะฮะแจ้งราคากันไว้เลยนะครับคันนี้นะฮะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ ไม่แพงนะฮะสำหรับคันนี้ไม่แพงนะฮะผ่อนอยู่งวดละประมาณ แปดพัน นะครับ แปดพัน สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับ D-Max นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะด้านหน้านะครับ D-Max ปีสิบสอง คันนี้นะฮะไฟมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะดวงใสๆรถบ้านแท้ๆนะครับอ่าไฟหน้าลูกค้าเก่าดูแลดีมากนะครับอ่าเจ้าของเดิมต้องพูดงี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับคันนี้นะฮะยุงมาให้ไต่ไรมาให้ตอมนะครับรถเนียนๆนะครับเนียนๆเลยนะครับไฟหน้าใสกิ๊กนะครับไม่มีร่องรอยแตกลายงานอะไรให้เห็นนะฮะงดงามนะครับกระจงกระจังหน้าดูนะครับ สวยๆเอี่ยมๆนะครับเงาวับๆให้เห็นแบบนี้เลยนะฮะด้านหน้านะครับอ่า สวยๆนะครับคันนี้นะฮะราคาไม่แพงด้วยนะฮะอ่ะไฟตัดหมอกนะครับในกันชนมาให้พร้อมเลยสองด้านนะครับแบบนี้นะฮะเลขทะเบียนนะฮะหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับอ่ะงดงามนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับในส่วนของล้อนะฮะล้อแล้วก็ล้อแม็กนะครับอ่ะนะฮะ สำหรับตัวยางเดี๋ยวผมเริ่มที่ยางก่อนยางนะฮะจะได้เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับอ่าเป็นยางปียี่สิบเอ็ดยางปีเดียวนะครับสำหรับยางตัวนี้นะฮะ อ่าแม็กนะครับลูกค้าเดิมแต่งมานะครับเปลี่ยนแม็กใหม่นะครับเป็นแม็กอ่า อาร์ ที จี นะครับแม็กตัวนี้นะฮะขอบยี่สิบ นะครับยางขอบยี่สิบนะครับแม็กขอบยี่สิบอ่า ยางใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยนะครับสวยนะครับสวยยกสูงด้วยนะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆนะครับรถไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับอ่า นะครับคันนี้ผมแจ้งไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับซื้อสดไม่มีแวตนะครับคันนี้นะฮะรถบ้านแท้ๆอย่างที่ผมแจ้งนะซื้อสดไม่มีแวตนะครับซื้อสดราคานี้เลยนะครับจ่ายราคานี้เลยอ่า สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับอ่ะ ไปดูต่อนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับมีอ่าไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วนะครับอ่า นะครับงดงามนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับบันไดข้าง นะครับนี่นะฮะ ร่องรอยแทบจะไม่มีอะไรให้เห็นเลยนะครับมือเปิดโครเมียมนะฮะแล้วก็กันรอยนะครับกันรอย D-Max ส้มๆแบบนี้ นะครับสวยงดงามนะฮะสวยงดงามเลยอ่ะกระจกนะครับเดิมแท้ทุกบานนะครับ นะฮะเห็นสีเบาะแล้วยังไม่ต้องตกใจนะฮะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับคันนี้เต็มคาราเบลเลยนะฮะอ่านะครับแล้วก็อ่า แหลกหลังคานะครับติดมาให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่วิ่งต่างจังหวัดและอยากเอาของของไม่พอใส่กระบะนะฮะอยากจะใส่หลังคาด้วยก็ได้นะครับมีแหลกหลังคาติดมาให้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะ สวยๆงามๆนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับมาดูด้านท้ายนะครับด้านท้าย อ่า ด้านท้ายนะครับมีกล้องหลังติดมานะครับมีกล้องหลังติดมาให้นะครับในส่วนของ สองจุดห้า แซด นะครับมือเปิดโครเมียมนะครับตรงนี้อ่า งดงามนะครับรถเดิมๆนะฮะนี่ตัว Z นะครับ ดี ดี ไอ ด้านหลังนะฮะกันชงกันชนอยู่สภาพสวยสมบูรณ์นะครับอ่าไฟทงไฟท้ายนะฮะปกติดีทุกอย่างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพาไปดูด้านหลังนะฮะอ่าด้านหลังนะครับแม็กเลเนอร์นะครับ Isuzu นะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดอะไรนะครับสี่หูนะฮะ อ่าสวยงามนะครับแม็กเลเนอร์นะครับร่องกระบะดูร่องกระบะให้นะครับอ่ะ นะฮะ รถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆเลยนะครับคันนี้รถบ้านแท้ๆอ่านะฮะประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย นะครับรถปีสิบสองนะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะ งดงามนะครับถือว่า ดีนะฮะสำหรับรถปีลึกนะฮะรถปีสิบสองนะครับแต่ยังคงสภาพความสวยงามนะฮะความ สวยสมบูรณ์ไว้ได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับรถปีสิบสองคันนี้นะฮะรถสวยงามนะครับอย่างที่ผมแจ้งเลยเดี๋ยวพาไปดู พาไปดูกันต่อภายในนะครับแบบเต็มคาราเบลนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ ไปชมกันครับ อ่ามาแล้วฮะเบาะสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะอ่ามาที่แผงประตูก่อนนะครับแผงประตูอ่าแผงประตูนะครับพลาสติกนะฮะพลาสติกพลาสติกสังเคราะห์นะครับพลาสติกขึ้นรูปนะฮะตรงนี้นะครับในส่วนด้านนี้ นะครับ อ่ามีสีเทาเมทัลลิกตกแต่งมานะครับดีไซน์ของเขานะฮะของ D-Max นะฮะ อ่ากระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าออโต้นะครับอ่านะฮะกระจกมองข้างนะฮะ ปรับไฟฟ้านะครับนี่ตรงนี้นะฮะ อ่านะครับอ่ะมาดูที่เบาะก่อนนะครับเบาะนะฮะ เบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังที่ไม่ใช่ของเดิมต้องแจ้งไว้อย่างนี้เบาะหนังหุ้มใหม่นะฮะหุ้มหุ้มหนังใหม่นะครับเป็นสีแดงนะครับอ่าเจ้าของเดิมนะฮะติดมานะครับ เป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้ทูโทนนะครับอ่านะฮะ รถไม่แดงไม่มีแรงวิ่งนะครับอ่าเป็น อ่า คติประจำใจของเจ้าของเดิมนะครับ <laughs> นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับพวงมาลัยหนังเดิมนะครับแล้วก็มีหุ้มพวงมาลัยมาให้ด้วยนะครับเป็นที่ ที่คุมพวงมาลัยเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะพวงมาลัยเดิมๆนะครับเกียร์กระปุกนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับห้าสปีดตัวนี้นะครับเกียร์กระปุกปกติดีนะฮะจอนะครับจอทัชสกรีนนะฮะมาพร้อมกับกล้องหลังที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับปกติดีนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็ในส่วนของจอนะฮะ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรได้หมดนะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะระบบแอร์นะครับเป็นระบบอนาล็อกสี่ระดับนะครับปกตินะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับในส่วนของตรงนี้อ่าคอนโซลคอนโซลนะครับสวยเดิมนะครับไม่มีรอยทะลุไม่มีรอยฉีกรอยขาดอะไรนะให้ดูนะครับตรงนี้เป็นรอยติ๊กเกอร์นิดนึงนะครับเอาออกได้นะฮะไม่ไม่ได้มีทะลุไม่ได้มีขาดอะไรนะครับตรงนี้นะฮะอ่าในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังด้วยนะฮะด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีตรงนี้นะครับเป็น power เนาะ power ของเครื่องเสียง นะครับอ่าก็ประมาณนี้เป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่านะฮะไปดูด้านหลังดีกว่านะครับว่าเต็มคาราเบลแบบไหนนะฮะเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับนี่นะครับด้านหลังนะฮะ เอาเบาะมาวางนั่งได้นะครับตรงนี้แต่ถ้าเปิดเพลงก็สะเทือนตูดหน่อยนะครับ <laughs> นะฮะอ่าที่ที่พิงนะครับพนักพิงพนักพิงหลังนะครับเป็นหนังนะครับเป็นโทนสีเดียวกับเบาะด้านหน้านะครับอ่าเป็นสีแดงสีดำนะครับตรงนี้นะฮะตีตู้ลำโพงมานะครับตีตู้ลำโพงมาแบบนี้เลย นะครับ อ่า นะครับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับเครื่องเสียงกระบึ้มกระบึ้มนะครับ อ่ะนะฮะเต็มคาราเบลนะฮะอย่างที่ผมแจ้งนะครับตีเครื่องเสียงมานะครับแต่ก็นั่งได้นะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแค่อย่าเปิดเพลงก็พอนะฮะไม่งั้นสะเทือนนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของภายในตัวรถคันนี้นะฮะ สองจุด ห้า แซด นะครับ Highlander นะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้วก็ไปฟังเสียงเครื่องข้างหน้ากันดีกว่านะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องนะครับดูเลขไมล์ด้วยนะฮะคันนี้ อ่านะฮะหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ อ่ะ เลขไมล์คันนี้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน โลนะครับรถปีสิบสองนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน โลนะครับกับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่แย่นะครับไม่แย่ก็สมส่วนกันดีนะครับนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับในส่วนของอ่าห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับอ่าเดี๋ยวพาไปชมนะฮะ ฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับอ่าเครื่องยนต์เดินนิ่มๆนะฮะขนาดรถไมล์ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ อ่ารถปีสิบสองนะฮะรถวิ่งมาสิบสองปีนะครับสิบปีอ่ารถวิ่งมาสิบปีปีสิบสองตอนนี้ปียี่สิบสองนะครับรถวิ่งมาสิบปีนะฮะเฉลี่ยปีละ สองหมื่นเจ็ดพัน โล สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะเฉลี่ยแล้วนะครับสิบปี ถือว่าโอเคนะครับสำหรับรถสิบปีนะครับแล้วก็วิ่งปีละ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะไม่ได้แย่นะฮะลองหารเฉลี่ยกันดูนะครับแล้ววิ่งนะไปทำงานไปกลับบ้านอย่างเงี้ยนะครับก็กี่โลแล้วนะฮะก็ใช้งานปกตินะครับขับรถปีสิบสองนะครับมันคือการใช้งานปกตินะครับไม่ได้เยอะอะไรถ้าเกิดเราคิดเฉลี่ยต่อปีดีๆแล้วนะครับประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องต่อนะครับอ่าในส่วนของห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์และห้องเครื่องเสียงดังนิดนึงนะฮะผมอยากให้ได้ยินเสียงเครื่องด้วยนะครับว่าเครื่องเดินนิ่มๆนะฮะไม่ได้มีอะไรนะครับอ่านะฮะเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะฮะดีเซลนะครับตรงนี้ วี จี เอส Turbo นะครับสำหรับอ่า D-Max คันนี้นะฮะ วี จี เอส Turbo นะครับเป็นตัวปีสิบสองนะครับอ่านะฮะ หัวน็อตนะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดับเครื่องก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ <laughs> โอเคนะครับผมกลัวเสียงมันจะดังเกินไปนะฮะจะไม่ได้ยินนะเดี๋ยวผมต้องตะโกนนะผมเจ็บคอนะครับอ่ะมาดูต่อนะฮะในส่วนของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงนะฮะมีรอยนะครับฝากระโปรงมีรอยไขมานะครับฝากระโปรงนะแต่ฝากระโปรงเดิมนะครับแจ้งให้ทราบนะครับตรงนี้เราเห็นเราก็บอกนะเราแจ้งให้ทราบนะครับน่าจะมีการเก็บสีมานะครับสำหรับอ่าสำหรับฝากระโปรงหน้านะครับต้องมีงานสีมาบ้างเนาะรถปีสิบสองนะครับแต่รับประกันนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่มีถึงโครงสร้างแน่นอนนะครับรถของทางบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับไม่งั้นเราไม่ซื้อเข้ามานะครับผมแจ้งกันไว้ตรงนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์นะฮะรับประกันในเรื่องของตรงนี้ให้นะฮะแล้วมีรับประกันเครื่องนะฮะเครื่องยนต์นะฮะที่เราดูกันอยู่นี่นะครับรับประกันของเครื่องแบตเตอรี่นะครับระบบไฟฟ้ารอบคันเกียร์นะครับเพชรยนต์เรารับประกันให้หมดเลยนะฮะตรงนี้นะฮะซื้อรถกับทางบริษัทเรานะฮะไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะไม่มีปัญหาจุกจิกให้กวนใจนะครับเราดูแลรถอย่างดีเราดูแลลูกค้าให้อย่างดีนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับในตัวรถคันนี้นะครับ D-Max นะฮะ Highlander สองจุด ห้า แซด นะครับปีสิบสองนะครับเกียร์ธรรมดานะฮะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่งวดละประมาณ แปดพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวได้นะฮะฟรีดาวได้อยู่งวดละประมาณ แปดพัน กว่าบาทถ้าฟรีดาวนะครับถ้าฟรีดาวแปดกว่านะครับ แปด เอ็กซ์ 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 นะฮะไม่เกินนะครับไม่เกิน อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะฮะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์มาได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามได้นะฮะไม่ว่าจะเรื่องอะไรเห็นตรงไหนไม่ชัดอยากดูตรงไหนนะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะหรือยังไม่สนใจคันนี้อะไรก็แล้วแต่นะฮะรถผมมีเพียบนะฮะอันนี้แค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับนี่ให้ดูนะครับ อ่ารถผมมีเพียบนะครับ อ่าแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะตรงนี้ที่ผมอยู่เป็นโรงจอดรถที่สามนะครับโกดังสามนะฮะเอาไว้เก็บรถนะครับไว้เก็บรถโกดังสามนะฮะเรายังมีอีกสามโกดังนะฮะรถมีเพียบอยากได้รุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับก็วันนี้ฝากกันไว้ประมาณนี้นะฮะสำหรับ D-Max คันนี้นะฮะ Highlander สองจุด ห้า แซด นะครับปี สิบสอง นะฮะ สองพันสิบสอง นะครับคันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะฮะไม่นะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับกับราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะราคาจับต้องได้นะครับจับต้องได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะคันนี้ยังไงวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับยังไงฝากกันไว้ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับอ่ารบกวนกดติดตามนะครับกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ผมนำมารีวิวให้ชมทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ